รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เธอรู้บ้างไหมสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเราก็คุ้นเคย แต่พอเฉลยลงเอยว่ามันไม่มีแค่เรื่องเดียว หลายสิ่งหลายอย่างสร้างสรรค์จากฝันเพียงหนึ่งเดียว Morning Story Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
สนับสนุนโดย
Morning Story.
ความสำเร็จเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ไม่ว่าคุณจะล้มมาแล้วกี่ครั้งก็ตาม
อืมจริงจริง
และความสวยก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเช่นกัน
ใช่เลย
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนก็สามารถสวยงามได้
จริงเลย โอ้โห
ทั้งภายในและภายนอก
น้องเมย์คะช่างเป็นคำพูดที่ให้กำลังใจคนที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ดีมากเลยนะคะเอ๊ะว่าแต่เป็นคำพูดของใครเหรอคะ
เป็นคำพูดของโปน้องค่ะ กิรณาแก้วกาหลงเขานะคะเป็นคนที่ต่อสู้ชีวิตมาค่ะ
โอ้โห
เรื่องราวของเขาเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยและที่สำคัญนะเขายังเป็นคนคิดค้นศาสตร์แห่งการเคาะหน้าด้วยนะ
เพราะหน้า
ใช่ไม่ว่าเราน่าจะชวนเขามาในรายการเนาะ
ใช่ทำไมไม่เชิญมาล่ะ
ฮัลโหลครับครับ
เอ๊ะ
เอาจริงเหรอครับเอาว่างพอดีเลย
คุยกับใครอ่ะ
โอเคได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันเลยครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครหรอ
เรียบร้อย
แม็กโทรหาใครเหรอคะ
เมื่อกี้พอดีว่าผมโทรไปหาโปรน้องมาครับ
โปรน้อง
ใช่โปรน้อง
เพิ่งพูดถึงเมื่อกี้เอง
ใช
ใช่ได้พูด
่
เนาะ
ถึงเมื่อกี้เลยเดี๋ยวได้ทำความรู้จักพูดคุยกับเขาอยู่แน่นอนเลยโอเคตอนนี้เดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมก่อนไหม
ค่ะ
นะสวัสดีคร
สวัสั
บ
สวัสดี
ดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Morning Story เรื่องดียามเช้าครับประจำวันพฤหัสที่
Morning Story เรื่องดีๆยามเช้าค่ะ
31 กรกฎาคมครับสิ้นเดือนแล้วครับคุณผู้ชมพร้อมไหมที่จะต้อนรับสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆนะครับกับต้นเดือนใหม่ครับ
และอย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ทาง Facebook หรือ Instagram ของ Morning Story นะคะ แล้วก็ทักทายพวกเราได้ทาง SMS 4111220 นะคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาว่าคุณมีวิธีการให้กำลังใจตัวเองยังไงในวันที่เป็นทุกข์ค่ะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วล่ะค่ะและตอนนี้นะคะโปรน้องแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรารอเราอยู่ที่ห้องรับแขกของ Morning Story แล้วนะคะน้องแม็กน้องเมย์พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว
ให้น้องแม็กน้องเมย์เนี่ยไปคุยกับโปรน้องที่ห้องรับแขกของ Morning Story ดีกว่าค่ะ
ได้เลย
เรื่องดีๆ อยากเล่า
คุณผู้ชมครับและแขกรับเชิญของ Morning Story ของเราวันนี้ครับกับคุณกิรณาแก้วกาหลงหรือโปรน้องนั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ สวัสดีค่ะ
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 ต้องบอกว่าโปรน้องนะครับเป็นเจ้าของคำพูดที่บอกว่าความสำเร็จเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับไม่ว่าคุณจะล้มมาแล้วกี่ครั้งก็ตาม
ใช่แล้วล่ะค่ะ และความสวยสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ และที่สำคัญความสวยนั้นต้องมาจากภายในสู่ภายนอกด้วย เมย์อ่านแล้วเมย์ชอบประโยคนี้มากๆเลยแสดงว่าต้องมาจากประสบการณ์ของพี่น้องใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าที่มาที่ไปของประโยคนี้เป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็คือเมื่อย้อนไปเมื่อหลังปี 40 นะคะ ครอบครัวจะค่อนข้างร่ำรวยมาก
ครับ
ถือได้ว่าเป็นเจ้าของโรงงาน
ครับผม
นะคะทำอุตสาหกรรมมันสำปะหลัง
อืม ค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็ตอนนั้นเป็นช่วงที่เฟื่องฟูมากเลย แล้วก็ถือได้ว่าเป็นคุณหนู
ครับ
มีคนดูแล มีแม่บ้าน มีคนขับรถไปส่งไปโรงเรียนแล้วก็หลังจากที่ปี
ครับ
2540 เกิดขึ้นนะคะ ก็เชื่อทุกคนก็คงจะเคยเจอประสบการณ์นี้ก็คือ
ครับผม
เศรษฐกิจฟองสบู่แตกนะคะแล้วก็ครอบครัวเราเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้รับผลกระทบค่ะ
ใช่ ครับ
แล้วก็ล้มละลาย
อืม
ค่ะ
แล้ว
แล้วเราต้องแบบจมอยู่กับความทุกข์ใช่ไหมคะในเรื่องของครอบครัวเราที่ล้มละลาย
อืม
รวมไปถึงชีวิตจะบอกว่า18เป็นวัยรุ่นเลย
ใช่
แต่ว่าครอบครัวเจอวิกฤตขนาดนี้เนี่ยเราต้องจมกับความทุกข์แน่เลยพี่น้องมีวิธีการอยู่กับความทุกข์เหล่านั้นยังไงอะคะ
ครับ
มันไม่รู้สึกทุกข์เลย อันนี้ต้องพูดแบบจากใจจริงๆว่าไม่ได้รู้สึกจมอยู่กับปัญหา
ครับ
เพราะว่าในเวลานั้นมันเหมือนกับมีทรายบางอย่างบอกตัวเองว่า เราไม่สามารถที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่เรื่องเงินทองในการที่จะปลดหนี้ได้แต่เวลานั้นเราเป็นเวลาที่เราสามารถที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้านจิตใจ
ครับผม
ไม่เกเรไม่เรียนหนังสือ
อืม
แบบไม่ตั้งใจเรียนคือเราจะไม่มีเลย หลังจากนั้นมาก็คือตั้งใจเรียนหนังสือจากที่เรียนไม่เก่งเลย ก็กลายเป็นคนที่เรียนเก่ง แล้วก็เป็นคนที่เลิกเรียนคือกลับบ้าน
ครับ
ทิ้งชีวิตของความเป็นวัยรุ่นเลย แล้วก็ทำให้คุณพ่อ เงินอย่างเดียวพอ แล้วก็เรื่องเป็นเรื่องตัวเราก็คือไม่ให้หนักใจ
ครับ
ประโยคนึงที่คุณพ่ออยู่ได้ก็คือคำว่า
ครับ
มันคืออุบัติเหตุ
อืม
เรา ไม่โทษว่าพ่อทำให้มันล้มละลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นมันเลยทำให้คุณพ่อมีกำลังใจที่อยู่ต่อ เพราะตอนนั้นพ่อค่อนข้างเฟลมาก
เป้าหมายในชีวิตครับณตอนนั้นที่เราเริ่มเปลี่ยนตัวเองและเราต้องเดินหน้าด้วยลำแข้งของเราเองเรามีเป้าหมายยังไงบ้างครับ
ตอนนั้นชัดเจนมากเลยว่าอันดับแรกก็คือ สักวันหนึ่งฉันต้องสามารถหาเงินมาปลดหนี้ให้ที่บ้านให้ได้
ครับ
นั่นคือคำพูดที่พูดบ่อยมาก แล้วก็ค่อนข้างพูดเสียงดังมากก็คือพูดกับคุณพ่อคุณแม่บ่อยครั้ง เวลาที่มาเรียนหนังสือที่กรุงเทพหรือเวลาที่จะกลับมาเรียนหนังสือก็จะพูดตลอดเลยว่าตลอดเวลาว่า
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะ จะตั้งใจเรียน แล้วก็วันหนึ่งจะสามารถ เอาศักดิ์ศรีคุณพ่อคุณแม่กลับคืนมาให้ได้ เป็นประโยคที่พูดบ่อยมาก
เหมือน
พี่น้องมีเป้าหมายต้องมีแรงผลักดันอะไรคือแรงผลักดันคะ
ครับ
อยากเห็นรอยยิ้มกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า
ครับผม
เราจะเป็นคนเดียวมั้งที่จะทำให้เขากลับมายิ้มอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ทุกๆคืนก่อนนอนจะไหว้พระแล้วจะบอกว่าสักวันหนึ่งฉันจะเอารอยยิ้มและศักดิ์ศรีคุณพ่อคุณแม่กลับคืนมาให้ได้
ครับ
นี่คือคำพูดที่พูดทุกวันเวลาไหว้พระ
วันนี้เป็นวันที่พ่อดีใจนะครับเป็นวันที่พ่อภูมิใจ ในการ เดินทางของชีวิต ก็ถือว่าดีใจถือว่า ภูมิใจ วันนี้นะครับ ที่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับไม่มีหนี้มีสิน
บ้านเก่ากับบ้านใหม่ก็มีความรู้สึก แตกต่างกันเนาะ บ้านเก่าเราก็เป็นที่อดีตของเรา อยู่ถ้าเป็นบ้านใหม่ก็ เป็นบ้านที่ ตัวเราไม่ทำเองลูกทำให้ ก็ภูมิใจมากๆ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะกลัวคงจะแบบว่ามีหลายๆคนว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่โปรน้องฉันทำไม่ได้แน่ๆตรงนี้ครับคือเราอยากจะทลายความคิดตรงนั้นของเขาไปด้วยคำพูดอะไรดีครับโปรน้องครับ
สิ่งแรกเราต้องมีความเชื่อ เราต้องเชื่อว่าร่างกายของเราและพลังงานในร่างกายของเรา
ฮะ
มีพลังพร้อมพอที่จะต่อสู้
ครับ
มนุษย์ทุกคนถูกสร้างมาเป็นประติมากรรมชั้นเยี่ยมของโลก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยแค่เรามีความเชื่อว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถมากๆเราเป็นคนหนึ่งที่เก่ง เราเป็นคนหนึ่งที่เยี่ยมยอดเราเป็นคนหนึ่งที่สุดยอดเมื่อไหร่ที่เราพูดอย่างนี้ซ้ำๆและซ้ำๆ พลังในร่างกายมันจะเต็มอะค่ะ
อืม
แล้วมันจะทำให้เรามองทุกอย่างง่ายหมด
ครับ
เราจะทำให้เราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างง่ายหมดแม้กระทั่งปัญหาที่มันใหญ่แค่ไหนเราก็จะเห็นมันเป็นปัญหาที่เล็กมากๆ
ครับ
ค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยชีวิตของโปรน้องประสบความสำเร็จแล้วใช่ไหมคะ
เกินคาดค่ะ
เกินคาดมากๆเลยเมย์ก็ฟังเรื่องราวของโปรน้องแล้วยังขนลุกมากเลยต้องมีเทคนิคในการใช้ชีวิตใช่ไหมคะคืออะไรคะ
ยอมรับทุกอย่างอย่างไร้เงื่อนไขค่ะไม่ว่าอะไรจะเข้ามาในชีวิตก็ตามแต่ไม่ว่าจะใครจะนินทาไม่ว่าใครจะว่าร้ายไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ตามแต่ที่ดูถูกชีวิตเรา
ครับ
อ้าแขนรับมันอย่างไร้เงื่อนไขค่ะแล้วยิ้มให้กับมัน
อืม
แล้วบอกกับมันว่านั่นแหละคือสิ่งที่วิเศษที่สุดสำหรับชีวิตเราก็คือทำให้เราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นทำให้เรามองทุกๆอย่างได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น
อืม
เมื่อไหร่ที่เรามีจิตใจที่เข้มแข็งและหนักแน่นถ้าเราก้าวข้ามความรู้สึกเหล่านั้นไปได้ทุกอย่างง่ายหมดค่ะ
แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะคิดแบบนั้นได้นะจริงๆแล้ว
เราอย่ายอมจำนนกับความรู้สึกแบบนี้
ครับ
คนส่วนใหญ่มักจะมีข้ออ้างว่ามันไม่ได้ง่าย แต่จริงๆแล้วมันง่าย
ครับ
หากเรายอมจำนนว่ามันยาก ซ้ำๆและซ้ำๆเราก็จะกลายเป็นคนที่หมดพลังแต่เมื่อไหร่ที่เราพูดซ้ำๆและซ้ำๆว่ามันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดมันง่ายทุกอย่างมันเป็นไปได้ทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้พูดอย่างนี้ซ้ำๆและซ้ำๆเชื่อเหลือเกินค่ะว่า
ครับ ครับ
คุณจะเห็นความ วิเศษสุดของชีวิตของคุณแน่นอนค่ะ
ค่ะพี่แม็กรู้ไหมคะว่าสาวๆสมัยนี้นะถ้าพูดถึงชื่อโปรน้องใครไม่รู้จักเนี่ยตกเทรนด์มากๆเลย่นะพี่โปรน้องคะช่วยเล่าให้เมย์ฟังหน่อยค่ะว่าศาสตร์การเคาะหน้าที่พี่โปรน้องเนี่ยคิดค้นขึ้นมามีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
อืม ใช
เกิดจากการที่เราอยากมีอาชีพไร้ต้นทุนค่ะทำให้เรามีความรู้สึกว่าไม่อยากจะมีอะไรที่ติดตัวเองมากมายก็คือไปไหนแค่มีแค่มือก็ทำมาหากินได้เลย
อืม
ก็เลยประกอบกับอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะมีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปวดหัวข้างหนึ่งค่ะแล้วก็คิ้วบวมทำให้เอามือข้างหนึ่งไปคลึงๆเคาะๆแล้วคิ้วไม่เท่ากันยกสูงไม่เท่ากันใช่แล้วก็เฮ้ยมันแปลกก็เลยลองอีกข้างหนึ่งมันก็ดันยกแล้วตาก็กลายเห็นสองชั้น
ครับ ครับ ฮะ อ๋อ ครับ
ที่เราค้นหามานานแล้ว
โอ้โห เอางี้ดีกว่าครับ
ใช่
เดี๋ยวในช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์การเคาะหน้า เพราะว่าผมว่าน่าจะมีรายละเอียดมากกว่านี้นะ จริงๆแล้ว
ค่ะ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับโปรน้องกันต่อนะครับ เกี่ยวกับศาสตร์ของการเคาะหน้าครับว่า เอ๊ะ มันทำให้หน้าของคนเราเนี่ยมันเต่งตึง ย้อนวัยกลับไปเป็น 10 ปีได้จริงหรือเปล่านะครับ พักสักครู่ครับกับ Morning Story ครับ
ค่ะ
Good Tip ลบรอยสิวด้วยเกลือ เกลือเม็ดละเอียด มีสรรพคุณช่วยสมานแผลที่เกิดจากสิว รวมทั้งลบเลือนริ้วรอยจากสิวได้อีกด้วยค่ะ
ถ่ายรูปตัวเองเสร็จแล้วก็ทาครีมแล้วทาครีมค่ะ แต้ม 5 จุด
แต้ม
ครีมแล้ว 5 จุดค่ะปื๊บไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้มือแค่ ตบ
Morning Story
เรื่องดีๆ ยามเช้า
อร่อยไม่เหมือนใครโลตัสขนมน่องไก่ตราดอกบัวใหม่อร่อยทั้ง3รส
ผมเลือกไม่ได้ที่ต้องมาเติมน้ำยาแอร์ตอนคุณกินข้าวแก้แอร์เสียงดังตอนคุณจะนอนผมเลือกไม่ได้เพราะผมไม่ได้เลือกแอร์ให้คุณตั้งแต่แรก แล้วช่างเลือกอะไรอ่ะ ล้างอย่างเดียวไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
ไอโอดีอยู่ที่ไหนนะ นี่ไงมันอยู่ในอาหารทะเล
มีอยู่ในเกลือบริโภค เสริมไอโอดีนด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ในแกงจืดชามนี้ด้วย
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีน ต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
ผมเติมน้ำยาแอร์มาเป็นพันๆครั้ง ซ่อมน้ำหยดมาเป็นร้อยๆเครื่อง ผมพร้อมจะทำทุกที่ ยกเว้นที่เดียว บ้านผมเอง ล้างอย่างเดียวไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้กล้า5คนตบเท้าเข้ามาเพื่อที่จะโค่นแชมป์ของเรา และอีกหนึ่งการแข่งขันที่ท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์ในโลกอีกใบที่ไม่สามารถอยู่รอดได้ ความสนุกความท้าทายกับรายการที่เฟ้นหาสุดยอดของผู้กล้า พบกับพวกเขาเหล่านี้ได้ในเกมล้มแชมป์ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงห้ามพลาด
Morning Story
สนับสนุนโดยเกลือปรุงทิพย์ เครื่องปรับอากาศ Eminent
Morning Story
กลับมาอยู่กับ Morning Story ครับคุณผู้ชมครับเรายังคงอยู่กับโปรน้องนะครับแล้วก็แขกรับเชิญพิเศษของเราอีกคนหนึ่งนะครับที่มาร่วมรายการกันก็คือคุณตุ๊กตาอุบลวรรณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ศิษย์เอกของโปรน้องเลยใช่ไหมคะ เมื่อกี้นั่งฟังอยู่น่าสนใจมากสำหรับการเคาะหน้าได้ข่าวว่าเป็นภูมิปัญญาไทยด้วยใช่ไหมคะแหมการเคาะหน้าเนี่ยจะช่วยปรับรูปหน้าได้อย่างไรบ้างคะโปรน้องคะ
อะไรก็ตามแต่ที่อยู่บนใบหน้าของเรานะคะที่ไม่ใช่กระดูกปรับได้หมดเลยจับปุ๊บนิ่มตรงไหนเป็นเนื้อสามารถแก้ไขให้มันแน่นยกกระชับได้แต่อะไรที่เป็นกระดูกแล้วไม่สามารถแก้ไขได้นอกจากการเป็นเหลาเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
พี่ตุ๊กตาคะก่อนที่พี่ตุ๊กตาเนี่ยจะ perfect ขนาดนี้เมื่อก่อนขอย้อนนิดนึงค่ะว่ามีปัญหาในเรื่องอะไรคะ
ก็คือมีแก้มอะค่ะมาตั้งแต่สมัยเข้าวงการแล้วเนาะก็จะเป็นคนแก้มเยอะแล้วก็น่าจะใหญ่มากแล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ย ตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามีโอกาสได้มาเจอโปรน้องแล้วหลังจากนั้นเนี่ยโปรน้องเคยทำให้ตอนนั้นก็ทำพอทำปุ๊บปรากฏว่าเฮ้ยมันเล็กลงก็เลยไปเรียนแบบโปรหนูจะมาเรียนเขาก็รู้ค่ะว่าตอนแรกที่ไปเรียนอยากลองของ ก็ได้รู้จริงๆว่าอ๋อมันเป็นศาสตร์ที่จริงๆแล้วสามารถพิสูจน์ได้ในเรื่องของการกดจุดรีดน้ำเหลืองเป็นทางหลักการการแพทย์เป็นหลักวิทยาศาสตร์แต่ส่วนในเรื่องของการเคาะเนี่ยมันคือการสั่นสะเทือนแล้วก็เป็นหลักของการออกกำลังกาย
ครับ
แล้วข้อจำกัดเหรอคะ
อายุ ข้อจำกัดใช่
ว่าคนไหนที่ทำไม่ได้บ้าง
จริงๆแล้วศาสตร์เคาะหน้าเป็นอะไรที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ข้อจำกัดจริงๆสำหรับคนที่มีสิว
ค่ะ
ที่เป็นหนองบวมอักเสบ
ครับ
ค่ะ
ใช่
จะค่อนข้างยกเว้น
อ๋อ
เนื่องจากว่าสิวคือการอักเสบอยู่แล้วพอเราไปเคาะเราไปคลึงทำให้เกิดการอักเสบเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับผม
ดังนั้นเนี่ยพอให้สิวยุบเราค่อยมาเริ่มเคาะได้
ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่านึกภาพไม่ออกเวลาเคาะจะเจ็บหรือเปล่าวันนี้ก็เลยมี
ค่ะ
testimonial มีน้อง
สาธิตเลย
นางแบบค่ะ
ที่สตูของเราเนี่ยแหละเดี๋ยว
นี่
ค่ะ
ลองดู
import มาจาก LA ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
LA เนี่ยครับ
อุบล
ร้อยเอ็ดเรายัง
ใช่แถวๆร้อยเอ็ดนะฮะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
นี่ก็เลยแบบว่าขออนุญาต
สาธิต
ค่ะ
ให้โปรน้องได้
เลย
โปรน้อง
ค่ะ
สาธิตหน่อยครับว่าวิธีการเนี่ยเราจะทำยังไงลองทำตามดูได้
เลยค่ะ ค่ะ
อันนี้คือการเช็คกล้ามเนื้อบนใบหน้าก่อนนะคะว่า
ฮะ
มีก้อนไหนที่แข็งๆบนใบหน้าหรือเปล่านะคะ
ใช
ครับผม
ล่องเช็คก่อน
อันนี้คือแค่เช็คเฉยๆ
ใช่เป็นการเช็คก่อนเจ็บไหมคะ ไม่เจ็บสบายค่ะส่วนใหญ่
เคลิ้มไหมคะเคลิ้มไหมคะโอ
จะหลับแล้วก็จะ
จะหลับ
เคนะคะ
โปรน้องครับปัญหาของน้องคนนี้คืออะไรอะคะ
คือเนื้อค่อนข้างเยอะ
เอาจริงๆเลยเหรอปัญหามันเยอะเลยนะ
แต่แก้ได้ใช่ไหมคะ
มันจะ
แก้ได้แก้
แต่แก้ได้ค่ะ
โปรน้องคะจะมีในส่วนของเนื้อกับไขมันใช่ไหม
ได้
ใช่
คะแล้วอันไหนที่รักษายาก
เนื้อกล้ามเนื้อ คือถ้าเป็นโครงสร้างที่เป็นกระดูกที่กลางแล้วเนี่ยคือแก้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าอย่างจับน้องปุ๊บเนี่ยคือโอกาสเรียวได้อีกเยอะมาก
ครับ
ใช่
ตอนนี้เห็นโปรน้องเคาะไปนี่คือรอบที่2แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับเคาะด้วยแล้วก็มีการรีดด้วยอันนี้คือขั้นต่อนไหนแล้วครับโปรน้องครับ
ค่ะ ใช
ขั้นตอนนี้เป็นการโกยค่ะ
โกย
ค่ะโกยแล้วค่ะนะคะ
โกย
กวนน้ำเหลือง
เดี๋ยวจะเห็นแล้วค่ะว่าคิ้วน้องเริ่มเบี้ยวแล้วอะค่ะลองดู
ครับผม
ลองดูค่ะ
อ่า
คิ้วน้องเริ่มเบี้ยว
ลองเดี๋ยวลองให้ดูก็ได้นะคะ
อันนี้คือเห็นผลแล้วใช่ไหมฮะ
แน่นอนค่ะคือจับตอนนี้ก็คือข้างนี้เป็นเนื้อแล้วข้างนี้แบบกระชับเป็นเชฟขึ้นมาเลย
คืออันนี้
ไหนลองจับหน้าตัวเอง
จับเดี๋ยวนะคะจับโอเคจับอย่างนี้
แล้วบอกว่ามีความรู้สึกความเปลี่ยนแปลงไหม
เป็นไงคะพูดความจริงนะ เป็นไงคะ
มี
ข้างนี้
ปากเบี้ยวอะค่ะตอนนี้ดูปากน้อง
ไหนลองทำหน้าปกติได้ไหมฮะหน้าตรง
เดี๋ยว ให้ดูในทีวีทำหน้าปกติค่ะเห็นไหมคะ
เนี่ยค่ะปากยกขึ้นเลย
อืม
ๆมุมปากขึ้น
คิ้วยกขึ้น
ปีกจมูกยกขึ้น
ค่ะ
ครับ
ร่องแก้มยกขึ้น
ครับ
ค่ะ
หางตายกขึ้นแล้ว
ตอน
คิ้ว
คิ้วก็ยกขึ้น
นี้คิ้วชี้ขึ้นไปทางเหนือแล้วอะค่ะ
ค่ะ
นะฮะแต่อีกฝั่งหนึ่งก็ลงใต้ไปแล้วนะฮะแล้วอย่างนี้คุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
โครงสร้าง
ที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยสามารถที่จะทำตามหรือว่า
ทำเองได้ไหม
ทำเองได้ไหมในขั้นตอนไหนบ้างครับ
ค่ะ
คือเทคนิคง่ายๆเลยค่ะเวลาที่เราจะดูแลตัวเองง่ายๆนะคะเวลาเราทาครีมปกติอยู่แล้วอะค่ะเวลาทาครีมคนส่วนใหญ่ชอบใช้มือถูอย่างนี้
ค่ะ
ใช่ใช่เป็นค่ะ
อือฮึ
ปาดปืดปืดปืด
เป็นค่ะ
หรือว่ากันดงกันแดด
ใช่ใช่ผมเป็น
ใช่
ผู้ชายก็จะทาอย่างนี้
ใช่ค่ะ
หลัง
ใช่คือทา
ใช่ไหมคะ
จากที่
ง่าย
เวลาทาครีมค่ะแต้ม5จุด
ๆแต้ม5
แต้ม
แต้ม
จุด
ครีมแล้ว 5 จุดค่ะปื๊บไปอย่างนี้นะคะ
5 จุด แล้ว
ครับ
แล้วก็ใช้มือแค่
ตบ
อืมตบตรงนี้เอา
ให้ทั่วหน้าเลยค่ะนะคะแล้วก็ใช้มือค่ะบีบเบาๆ
ครับ บีบลงไปที่แก้ม
คือย้ำใช่ไหมคะอย่างนี้
ย้ำกดเป็นการกด เขาเรียกว่ากดครีมให้ลงไปในชั้นผิวแล้วทำให้ผิวเกิดการบีบตัวและล็อกตัว ทำอย่างนี้แล้วก็เอามือค่ะแค่นี้แล้วก็ดึงขึ้นปึ๊บแล้วก็ค้างไว้
ดึงด้วย
ดึงให้ตึงค่ะดึงแล้วก็ค้างไว้แล้วก็นับ1 ถึง 5แล้วค่อยปล่อยทำแค่7 วัน
7 วันเห็นผล
การเปลี่ยนแปลง
แน่นอน
ใช่ค่ะ
สุดท้ายนี้แล้วค่ะอยากให้โปรน้องค่ะฝากอะไรถึงสาวๆนะคะในการเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็เริ่มถึงความสวยงามค่ะว่าควรจะทำยังไงบ้าง
น้องมีความเชื่อค่ะว่าใบหน้าของคนเราหรือว่ารูปลักษณ์ของคนเราสามารถ start again beauty ได้ตลอดเวลาความสวยเริ่มต้นใหม่ได้เสมอถ้าคุณมีความเชื่อมากพอและมีความศรัทธามากพอว่าปลายนี้ของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงใบหน้าของคุณได้
ครับผม
ใช่ค่ะ
พี่ตุ๊กตาล่ะคะมีอะไรฝากถึง ผู้ที่รักในสุขภาพสาวๆที่อยากจะสวยแบบนี้
ก็บอกให้หลายๆคนลองหาทางเลือกดูนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วการดูแลตัวเองแบบวิธีธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและทุกคนก็สามารถที่จะมีผิวพรรณหรือว่ารูปร่างหน้าตาที่ดีได้ถ้าเราเลือกวิธีที่ดูแลสุขภาพที่ดีค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับประโยชน์นะคะในเรื่องของวิธีการใช้ชีวิตรวมไปถึงเคล็ดลับในการดูแลหน้าให้เรียวสวยรวมไปถึงว่าที่เราบอกว่าสวยเนี่ยสวยต้องจากภายในสู่ภายนอกนะคะต้องขอขอบคุณโปรน้องแล้วก็พี่ตุ๊กตามากเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกับสิ่งที่น่าสนใจในช่วงหน้าของ Morning Story ค่ะ
ครับผม
โอ้ยหน้าเรียวไหมเนี่ยได้ไหม
Good Tips ถนอมผิวหน้าด้วยกล้วยน้ำว้านำกล้วยน้ำว้าปั่นให้ละเอียดแล้วนำน้ำมะนาวคั้นเทลงในกล้วยที่บดเรียบร้อยแล้วคนให้เข้ากันนำมาทาให้ทั่วใบหน้าทิ้งไว้ 3-5 นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดจะรู้สึกว่าหน้าสะอาดและไม่แห้งตึงค่ะ
ว่าเรื่องราวของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแบบซ้ำซ้อนนะครับคือรถชนกันต่อเนื่องนั่นเองคันหน้าหรือคันหลังที่ผิดสงสัยกันหรือเปล่า
Morning Story เรื่องดีๆยามเช้า
เอาของขึ้นจากลิงอะ
อุ้ยเสาร์อาทิตย์ก็มาเรามาแต่เช้าเลย
ใช่เป็นพาร์ทไทม์มันก็ขโมยของแว่นตาโทรศัพท์กระเป๋าไอ้พวกเนี้ยเห็นผมนะหนีตะเลิดหมดอะผมไปซัดกับมันตัวตัวเลยมันพยายามจะข่วนผมกระชากหางมันร้องแบบ
ขยันมากเลยไม่รู้จะเอาสตางค์ไปทำอะไร
ผ่อนบ้านเนี่ย
ทำได้ทุกอย่างเพื่อผ่อนบ้านที่เรารักแต่สินเชื่อบ้านกรุงไทยผ่อนสบายผ่อนแค่ล้านละพันมีบ้านได้ไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ธนาคารกรุงไทยก้าวไกลไปกับคุณ
ผมเติมน้ำยาแอร์มาเป็นพันๆครั้งซ่อมน้ำหยดมาเป็นร้อยๆเครื่องผมพร้อมจะทำทุกที่ยกเว้นที่เดียว บ้านผมเอง ล้างอย่างเดียวไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ากรุงเทพมหานคร เสียมานานเท่าไหร่แล้ว
ไม่ทราบครับเกิดมาก็เห็นแล้วครับผมยังไม่เคยเห็นมันใสเลยครับ
ร่วมกันคืนคลองใสให้กทมองค์การจัดการน้ำเสียกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ผมเลือกไม่ได้ที่ต้องมาเติมน้ำ ข้าวแก้แอร์เสียงดังตอนคุณจะนอนผมเลือกไม่ได้เพราะผมไม่ได้เลือกแอร์ให้คุณตั้งแต่แรก
แล้วช่างเลือกอะไรอ่ะ
ล้างอย่างเดียวไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
โลตัสโลตัสน่องไก่เขียวมันสะใจ ซื้อน่องไก่บิ๊กบึ้ม อร่อยไม่เหมือนใครโลตัสขนมน่องไก่ตราดอกบัวใหม่อร่อยสามรส
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้กล้า5คนตบเท้าเข้ามาเพื่อที่จะโค่นแชมป์ของเรา และอีกหนึ่งการแข่งขันที่ท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์ในโลกอีกใบที่ไม่สามารถอยู่รอดได้ ความสนุกความท้าทายกับรายการที่เฟ้นหาสุดยอดของผู้กล้าพบกับพวกเขาเหล่านี้ได้ในเกมล้มแชมป์ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงห้ามพลาด
Morning Story
สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงไทย
Morning Story.
กลับมาอยู่กันต่อกับ Morning Story ครับในช่วงของ108เรื่องเด็ด
107 เรื่องดี
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ปรึกษาเรื่องของประกันภัยอยู่ห้ามพลาดเลยครับเพราะว่าเรื่องราวของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแบบซ้ำซ้อนนะครับคือรถชนกันต่อเนื่องนั่นเองคันหน้าหรือคันหลังที่ผิดสงสัยกันหรือเปล่าวันนี้ครับยุ้ยก็เลยไปหาคำตอบมาฝากคุณผู้ชมกันไปติดตามกันเลยครับ
เรื่องดีๆกับประกันภัย
พบกับยุ้ยและเรื่องดีๆเกี่ยวกับการประกันภัยค่ะวันนี้ยุ้ยมีกรณีตัวอย่างมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะกับเหตุการณ์อุบัติเหตุรถยนต์ชนกันต่อเนื่องมากถึง 11 คันบริเวณสะพานข้ามแยกพระราม 9 ถนนพระราม 9 ขาเข้ามุ่งหน้าโบสถ์แม่พระฟาติมาเมื่อไม่นานมานี้ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บรวม 3 คนค่ะซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะหากมีการทำประกันภัยรถยนต์ไว้จะได้รับความคุ้มครองอย่างไรตอนนี้ดิฉันอยู่กับคุณสุขเทพจันทร์ศรีชวาลาประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดจะให้ความกระจ่างในเรื่องนี้กับเรากันค่ะคุณสุขเทพสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เริ่มต้นก่อนเลยนะคะว่าถ้ารถยนต์คันที่ก่อเหตุการณ์นะคะชนกันอย่างต่อเนื่องทำประกันภัยไว้ชั้น 1 ชั้น 2 หรือว่าชั้น 3 ไว้กับทางบริษัทประกันภัยบริษัทประกันภัยจะมีความคุ้มครองอย่างไรบ้างคะ
คืออย่างในกรณีที่เพิ่งเกิดขึ้นไปที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับถ้าบอกในคันที่ 11ชนเนี่ยแล้วก็มีประกันภัยภาคสมัครใจไว้ไม่ว่าจะเป็น1หรือ2หรือ3ก็ตามเนี่ยนะครับก็จะคุ้มครองกับรถที่ความเสียหายทั้งหมดอีก10คัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะในกรณีที่รถชนกันไปแล้วทั้งหมด 11 คัน
ครับ
แล้วมีคันที่ 12 มาชนท้ายคันที่ 11 แบบนี้คันที่ 12 จะต้องรับผิดชอบทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
คือถ้าพิสูจน์ได้ว่าคัน11คันนั้นชนกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับคันที่2มากระทันหัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เบรกไม่ทันนะครับก็ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบทั้งหมด11คันจะรับผิดชอบเฉพาะคันที่11ท้ายรถของคันที่11เท่านั้นนะครับเพราะถือว่าคันที่11นั้นเนี่ยได้ก่อเหตุในการที่จะทำให้เกิดความเสียหายไปอีก10คันแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คงจะไปบอกว่าคันที่12มาชนที่หลังแล้วก็อยู่หลังสุดไม่ต้องรับผิดชอบเนี่ยคงไม่ใช่
สุดท้ายนี้นะคะอยากให้คุณสุขเทพนั้นฝากเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการประกันภัยให้กับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับก็สำหรับท่านใดที่กำลังคิดจะซื้อประกันภัยนะครับหรือกำลังซื้ออยู่นะครับก็อยากจะขอให้เราได้เก็บหลักฐานนะครับในการที่เราได้ เสร็จถึงแม้ยังจะไม่ได้กรมธรรม์ก็ตามนะครับการที่เรามี ใบสำคัญในการที่เราได้จ่ายเงินให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะได้รับการคุ้มครองทันที
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขออย่างแรกเลยนะครับว่าชำระเงินแล้วก็ขอให้เรียกใบเสร็จทุกครั้งครับ
และก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณสุขเทพจันทร์ศรีชวาลาเป็นอย่างสูงค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ส่งต่อกลับไปนะคะยังมีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมกันอยู่ต่อค่ะ
ค่ะเป็นเรื่องดีๆนะคะที่เรามีมาฝากกันทุกวันพฤหัสแบบนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการประกันภัยค่ะส่งมาได้นะคะที่ SMS 4111220 หรือว่าจะทิ้งข้อความค่ะไว้ที่ Facebook ของ Morning Story นะคะเดี๋ยวเราจะส่งน้องยุ้ยคนสวยนี่แหละค่ะไปหาคำตอบให้กับคุณผู้ชมกัน
ครับ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองค่ะในการสู้ชีวิต โปรน้องชวนไปร่วมทอล์กโชว์ One Stand Up Beauty Start Again ชีวิตใหม่เริ่มได้เสมอ 2 สิงหาคมนี้นะคะ ที่โรงละครอักษรา และวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการ Morning Story แล้วนะคะ
หมด แล้ว
ต้องขอขอบคุณเกลือปรุงทิพย์ Magic Farm Fresh และเครื่องปรับอากาศ Eminent ค่ะเยี่ยมมากค่ะ แล้ววันพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกับเรื่องอะไรคะ
เป็นเรื่องของปลานกแก้วค่ะน้องแม็กน้องเมย์รู้จักกันไหมคะ
ใช่ รู้จัก
แต่ว่ามันกำลังจะสูญพันธุ์ไปจากท้องทะเลไทยอ่ะพรุ่งนี้มาติดตามเรื่องราวเหล่านี้กันค่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะเอาแต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับกลับมาเจอพวกเราได้ใหม่นะครับทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยครับ 9 นาฬิกาถึง 9:30 น.ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้เราลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน และโรงไฟฟ้า NPS หนึ่งในกลุ่ม AA Power
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับวันนี้พบกันในวันพฤหัสบดีนะครับ31 กรกฎาคมวันสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมนะครับก่อนที่จะไปดู เรื่องของการลงทุนโดยเฉพาะในตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้ซึ่งอีกประมาณไม่เกิน30 นาทีนี้ก็จะเปิดทำการซื้อขายนะครับก็ไปดูภาพของการลงทุนเมื่อวานนี้ที่ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็เรียกว่าทำใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะช่วงเช้าครับหลังจากที่ดัชนีเปิดตลาดมาก็สามารถขึ้นไปอยู่ในแดนบวกได้ช่วงสั้นๆนะครับหลังจากนั้นก็จะมีแรงเทขายจนกระทั่งก่อนปิดตลาดช่วงเช้านี่ลงไปจุดต่ำสุดลบไปถึง 20.50 จุดนะครับเกือบจะหลุด 1,500 จุดเลยครับเลยอยู่ที่ 1,500.05 จุดนะครับอีกนิดเดียวจริงๆนะครับหลังจากนั้นจึงค่อยมีแรงซื้อพยุงขึ้นไปนะครับแล้วก็ตลอดช่วงบ่ายดัชนีก็เรียกว่าเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบตลอดทั้งวันเลยนะครับทั้งนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการปรับฐานทางเทคนิคด้วยนะครับเพราะว่าดัชนีหุ้นไทยเองก็ต้องยอมรับนะครับว่าได้ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ขึ้นมาถึง 16-17% แล้วนะครับก็คงจะต้องเป็นการพักฐานปรับฐานกันเป็นธรรมดานะครับแล้วดูเหมือนว่าโบรกเกอร์เองก็เริ่มมีมุมมองที่ บอกว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องขายนะเพราะว่าหุ้นไทยตอนนี้คงจะแพงเกินไปนะครับ ส่วนปิดตลาดครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าในช่วงท้ายๆตลาดมีแรงซื้อเข้ามาในกลุ่มแบงก์แล้วก็กลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับก็คงจะรับกับเรื่องที่แผนงานลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของคสช.นะครับ ซึ่งจะใช้เม็ดเงินถึง 2.4 ล้านล้านในช่วง 8 ปีนะครับก็เลยทำให้ ดัชนีก็ดันขึ้นมาปรับลดลงไปเพียง 1.76 จุดครับ 0.12% โดยมูลค่าการซื้อขายก็ 66,044.55 ล้านบาทนะครับ วันนี้ก็คงจะต้องติดตามนะครับเพราะว่า ก็เข้าใจว่าก็คงจะดัชนีก็คงจะแกว่งตัวผันผวนอีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับก่อนที่จะไปดูเรื่องของมูลค่าการซื้อขายกันก่อนแล้วกันนะครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับก็เมื่อวานนี้นะครับก็ปรากฏว่า นักลงทุนต่างชาติก็ยังเดินหน้าขายสุทธิอยู่นะครับโดยขายสุทธิไป 1,672.41 ล้านบาทนะฮะเช่นเดียวกับทางสถาบันนะครับขายสุทธิ 2,381.43 ล้านบาทนะฮะเมื่อวานนี้นักลงทุนรายย่อยซื้อสุทธินะครับ 3,914.71 ล้านบาทส่วน5อันดับหลักทรัพย์นะครับมีทรูมีชอการช่างมีบีแลนด์แจสมินนะครับแล้วก็ อันดับที่5นะครับก็คือ K-Bank นะครับ บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ PTTGC นะครับเสนอขายหุ้นกู้อายุ 7 ปีอัตราดอกเบี้ย 4.50% ต่อปีนะครับโดยจะเสนอขาย 2 ช่วงครับก็คือวันที่ 28-29 กรกฎาคม สำหรับผู้ถือหุ้นกู้เดิมที่ครบกำหนดในวันที่ 30 เมษายน 2557 นะครับแล้วก็วันที่ 4 ถึง 7 สิงหาคมสำหรับผู้ลงทุนทั่วไปนะครับก็จองซื้อได้ที่สาขาของธนาคารกรุงเทพกรุงไทยกสิกรไทยและไทยพาณิชย์ทั่วประเทศนะครับไปดูหุ้นยุโรปกันนะครับเมื่อคืนนี้ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างซบเซานะครับมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่นี่ก็ทำให้นักลงทุนเองก็เกิดความกังวลนะครับว่าจะฉุดเศรษฐกิจของยุโรปนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันช่วงท้ายๆตลาดก็ดูเหมือนว่าตัวเลข GDP ของสหรัฐซึ่งเติบโต เรียกว่าสูงเกินคาดเลยนะครับถึง 4% นั้นก็เลยยิ่งทำให้นักลงทุนกังวลใจนะครับว่าสหรัฐ โดยธนาคารกลางนั้นอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเร็วกว่าที่คาดการณ์ก็เป็นไปได้นะครับจึงทำให้ดัชนีก็ปิดปรับตัวลดลงกันหมดเลยนะครับฟุตซี่100ตลาดลอนดอนนะครับปรับตัวลดลงไป 34.31 จุดครับ 0.5% ดัคเยอรมันก็ปรับลดลงไป 59.95 จุดครับ 0.62% และ CAC 40 นะครับปรับลดลงไป 53.28 จุดครับ 1.22% นะครับ ส่วนของตลาดสหรัฐนะครับก็เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการ FOMC นะครับก็ปรากฏว่าไม่ได้มีมติอะไรมากเป็นพิเศษนะครับนอกจากลดเม็ดเงิน การกระตุ้นเศรษฐกิจลงอีก 10,000 ล้านเหรียญนะดอกเบี้ยยังคงเดิมแต่ว่ามุมมองนั้นออกมาก็ยังค่อนข้างที่จะประนีประนอมอยู่ไม่ถึงกับ บอกว่าจะขยับขึ้นดอกเบี้ยอะไรนะครับแต่แล้วก็ตามครับ GDP ที่ขยับขึ้นมาแรงของไตรมาส 2 ที่มีการประกาศกันมาก่อนที่ FOMC จะประชุมเสร็จนั้นเนี่ยก็เป็นตัวที่กดดันตลาดนะครับฉุดให้ดาวโจนส์นั้นปรับลดลงนะครับ 31.75 จุดครับในขณะที่ S&P 500 ก็เรียกประคองประคองนะครับบวกไป 0.12 จุด 0.01% NASDAQ ได้รับอานิสงส์จากหุ้นของ Twitter นะครับซึ่งผลประกอบการออกมาเรียกว่าสวยงามมากนะครับจำนวนผู้ ที่เข้ามาเป็นสมาชิก Twitter นี่เรียกว่าพุ่งขึ้นมาเป็นระดับ 100 ล้านคนเลยนะครับก็เลยทำให้ NASDAQ บวกได้ 20.20 จุดครับ 0.45% นะครับส่วนเอเชียเช้าวันนี้ไปดูส่วนใหญ่ก็สามารถอยู่ในแดนบวกกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นญี่ปุ่นเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับฮ่องกงสเตรทไทม์สิงคโปร์จาการ์ตายังปิดทำการเนื่องในเทศกาลฮารีรายอนะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับแม้ว่าจะบวกไปเล็กน้อยแต่ก็บวกไป 0.05% นะครับ มาดูที่เงินบาทเช้าวันนี้เมื่อวานนี้ตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ที่ออกมาดีเกินคาดนะครับขึ้นมาถึง 4% นะครับจากไตรมาสแรกที่ติดลบก็เลยส่งผลทำให้ดอลลาร์นี่แข็งค่าวันนี้เราก็จะเห็นเงินบาทที่อ่อนค่าชัดเจนเลยนะครับเปิดมานี่ได้เห็น32 บาทถ้วนๆแล้วนะครับ ในขณะที่เยนก็อ่อนค่ามาอยู่ที่ 102.79